สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับวันนี้ผมอยู่ที่ร้านกาแฟชื่อว่า True True Tea House นะครับคุณผู้ชมครับร้านกาแฟร้านนี้นะครับชื่อว่า True Tea House นะครับคุณผู้ชมครับเป็นร้านกาแฟสไตล์ ญี่ปุ่นแท้ๆเลยนะครับคุณผู้ชมครับเนื่องจากว่าชื่อนะครับเป็น ตัวหนังสือที่เขียนนะครับเป็นภาษาญี่ปุ่นทั้งนั้นเลยนะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านนะครับเข้าไปชมบรรยากาศภายในร้านกาแฟชื่อว่า True Tea House นะครับคุณผู้ชมครับ บอกคุณผู้ชมก่อนนิดหนึ่งนะครับว่า True Tea House นะครับอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านนะครับเดินเข้าไปชมบรรยากาศข้างในกันนะครับคุณผู้ชมครับ ครับสวัสดีครับ
ค่ะทูทีคาเฟ่สวัสดีค่ะ
ครับ ชื่อร้าน Two-T-House เหรอครับ
ทูทีคาเฟ่ค่ะแต่ทูทีเฮาส์จะอยู่ใกล้ๆใช่
Two-T Cafe อ๋อ House จะอยู่ฝั่งโน้นตอนนี้ Two-T-House นะครับที่นี่เปิดนานหรือยังครับ
ประมาณปีกว่าแล้วค่ะ
ปีกว่าเปิดพร้อมกันกับ Two-T-House เลยใช่ไหมเปิด Two-T-House แล้วก็มาเปิด
ใช่ใช่ค่ะ
Two-T Cafe เลยเนาะ
ใช่ค่ะ
เมนูเด็ดของที่นี่นี่คืออะไรครับ
ถ้าเป็นกาแฟก็จะเป็น Two-T Fresh Coffee ค่ะเป็นเมนเป็นเมน
Two-T Fresh Coffee เป็นเมนูแนะนำเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่
อันนี้นะครับ Two-T Fresh Coffee นะครับ
ค่ะ
นอกจากมีกาแฟแล้วก็มีเมนูอะไรอีกครับ
ถ้าเป็นน้ำถ้าแบบว่าไม่มีกาแฟก็จะมีเป็นชาพีชค่ะแล้วก็ถ้าเป็นเมนูโซดาก็จะเป็นซากุระโซดาค่ะก็จะเข้ากับสไตล์ของร้านเราค่ะ
ครับ อืม อ๋อครับแล้วก็เห็นฝั่งทางด้านโน้นมีเฮาส์เป็นบ้านพักด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
บ้านพักรายเดือนเหรอครับ
ใช่ค่ะเป็นบ้านพักรายเดือนเดือนละสี่พันบาท
อืมตอนนี้มีว่างไหมครับตอนนี้
เป็นบ้านแบบว่างใช่ไหมคะหรือว่าอะไร
ใช่ครับว่างว่างไหมตอนนี้
ว่างแค่หนึ่งห้องค่ะ
อ๋อเหลืออยู่หนึ่งห้องเดือนละสี่พันบาทนะครับอ่าที่พิกัดร้านตรงนี้นี่อยู่ตรงไหนนะครับพิกัดร้าน
ใช่ค่ะ อยู่หลังศูนย์เบนซ์ค่ะเส้นถนนศรีสะเกษอุบลค่ะ
อ๋อหลังศูนย์เบนซ์ศูนย์เบนซ์เก่าเนาะถนนศรีสะเกษอุบลเอาละครับคุณผู้ชมนี่ครับผมจะมาสั่งเมนูแนะนำเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
Two Three Fresh Coffee นะครับอ่าคุณผู้ชมเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าร้านกาแฟจะอร่อยแค่ไหนครับคุณผู้ชมครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับผมอยู่ที่ True Tree Cafe นะครับหรือว่า Two-T-House แต่อยู่ฝั่งโน้นมีเป็นบ้านพักแล้วตรงนี้ก็จะเป็นร้านกาแฟหรือว่าคาเฟ่นั่นเองชื่อร้านว่า True Tea Cafe นะครับซึ่งเป็นร้านคาเฟ่สไตล์ญี่ปุ่นนะครับเล็กๆแล้วก็น่ารักน่ารักคุณผู้ชมจะเห็นนะครับตรงป้ายตรงนั้นเป็นสไตล์แบบญี่ปุ่นเลยและโดยเฉพาะดอกอันนี้เขาเรียกดอกซากุระใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่าเนี่ยเขาเรียกดอกซากุระนะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็ดูบริเวณรอบๆนะครับคุณผู้ชมครับโอ้โหที่นั่งแบบน่ารัก น่ารักมากๆนะครับคุณผู้ชมเอาละครับผมจะชิมกาแฟที่เขาบอกว่าเป็นเมนูแนะนำเลยนั่นก็คือ True Tea Fresh Coffee นะครับเดี๋ยวผมจะลองชิมดูนะครับ อื้อหือ
หวานค่ะ
หวานมันแล้วก็กลมกล่อมนะครับคุณผู้ชมครับเออ แม่เข้าท่าจริงๆครับ โอ้โหสมกับที่น้องเขาบอกว่าเป็นเมนูแนะนำเลยครับคุณผู้ชมหวานมันแล้วก็กลมกล่อม โอ้แนะนำเลยครับคุณผู้ชมครับ ถ้ามาที่ร้าน True Tree Cafe นะครับแนะนำตามที่น้องเขาแนะนำเมนูนี้เลยหวานมันแล้วก็ กลมกล่อมนะครับคุณผู้ชมครับเอาละครับก็ฝากร้าน Two Tree Cafe นะครับซึ่งอยู่ ถนนศรีสะเกษอุบลนะครับอยู่ตรงด้านหลังของศูนย์รถเบนซ์เก่านะครับคุณผู้ชมครับถ้าเราจะออกจากเมืองศรีสะเกษมุ่งหน้าไปอุบลก็ถ้ามองเห็นศูนย์เบนซ์อยู่ทางด้านขวามือหรือหรือข้างๆกับโค้กนะครับก็เลี้ยวเข้ามาเลยนะครับกลับรถก่อนนะครับยูเทิร์นมาแล้วก็เลี้ยวเข้ามานะครับก็จะเจอ เข้ามาในซอยประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรนะครับแล้วก็เลี้ยวขวานิดหนึ่งก็จะเจอร้าน Two-T-Cafe หรือว่า Two-T-House นั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับไปแล้วครับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับบ๊ายบาย